ขอดูหน่อยจี ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยได้ไหม โอ้นิดเดียวนะ นิดเดียวนะ ขอดูอีกนิดเดียวนะ ได้ไหม
ยิ้มหน่อยสิลูก
ได้ไหม ได้ไหมเอาขอขี้มูกอะแม่ขอเหอะ ขอเหอะแม่ขอเหอะนะแม่ขอเหอะ แม่ขอเหอะนะนี่ นิดเดียวนะ นิดเดียวนะ
อืม
หน่อยเดียวนะนะ ขอเหอะ ขอเหอะ ทำไมอ่ะ
ที่บ่นจริงๆแม่อะแม่อะ
ขอ ขอเธอ นิดเดียวนะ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  นะ นะ ขอหน่อยเดียวนะนะนะไหนดูก่อนแล้ว ไหนดูหน่อยข้างเนี้ย มันมีอยู่ตรงเนี้ย